หลอกรอบหลอกรอบ
โยนมาดิ
หลอก
โยนมาดิไหนอ่ะ
ไม่ทันแล้วทิ้งไปแล้วเอาใหม่ก็ได้อะ
โอ้
โอ้โหมีการเสกเนื้อด้วยครับ โหดมาก
เฮ้ยอย่าบอกท่านผู้ชมเขา
อะไรแค่ชิ้นเดียวเอง
ล้อเล่นล้อเล่น
อย่าบอกท่านผู้ชมเขา
ผมไม่ได้เสกนะไม่ได้เสกโอ้โหแค่
ชิ้นเดียวแน่ใจดูตรงซ้ายมือล่างดิมีกี่อัน 64นะเว้ย
โอ้
เดียวชิ้นเดียว ชิ้นเดียว
พี่คิดว่าผมไม่มีเหรอ
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเห็นกินไป2ชิ้นเนี่ย
เออเจ้าของรายการครับอย่าเสกนะครับเป็นเจ้าของรายการอย่าเสกนะครับ
เจ้าของรายการอย่าหายตัวดิเจ้าของรายการห้ามหายตัว
อ้าว ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้หายตัวผมไม่
ไปแบบมา ไม่ถ่ายคุณกายเลยเอ้ยผมได้แอปเปิลผมได้แอปเปิลครับ
ได้มีไข่มุก Ender Ender Pearl ผมจะ Ender Pearl อะไร Pearl Pearl
ใครตีใครตีใครมาตีข้าเออตีอีกแล้วตายแน่
Pearl อย่าตีกันครับผมขอละ เดี๋ยวมันจะตายขึ้นมาแล้วน้ำตาจะ
เอ้ย
อะไร
คำพูด
ไม่ไหล
ให้ครับน้ำแดงๆคุณไหมครับ
ผมเจอครับ มันตกนะ
เนี่ยครับ ผมได้สามอันแล้วนะครับ
เออจะสร้างบ้านมาได้ยังจะสร้างบ้านมาได้ยัง
สร้างริมน้ำเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยผมชอบตรงเนี้ยวิวตรงเนี้ยเหมาะดี
ครับ อะไร
โอ้อะไรอ่ะ
สำหรับการล่องแก่ง
<laughs> ลองแก่น
ผมอยากไปสร้างผมอยากไปสร้างที่ราบลุ่มอ่ะ
อ๋อไปไหมเอาอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย
อ้าว
ก็ตามมาแล้วกัน
<laughs> ไม่น่ากดที่ขวาเลย
แล้วว่าผม มาร์ครถถังผมไว้นะไม่ยังอยู่เปลี่ยนไอ้นี่ปั๊บมันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
นี่คือการตัดไม้แบบขั้นเทพครับ เนี่ยยะ
คืนนี้ยังมีดวงดาว
ถุย
เจออ่า นี่ไงเจอแล้วที่ราบไม่ลุ่ง
ที่ลุ่มไม่ลาบ
เอ้ย
เอาดีๆดิเจอไหมเนี่ย
เออ ผมไม่ชอบกินลาบเพราะผมชอบกินส้มตำ
ไม่บอกไม่รู้นะ
ข้าวเหนียวด้วยก็ดี
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้
อ้าวจริงเหรอครับถ้าไม่บอกผมก็เรียกว่าพะแนงหมูนะครับเนี่ย
โอ้พะแนงหมู
เอาเฮือข้าวมันไก่
เฮ้ยผมเจอวีเลครับ
เอ้ยผมอยู่ในที่ราบของ
โอ้โห แบบ
เนี่ยผมไม่มีการที่โอ้
สลามเกิด
นะครับ อันนี้แบบโอ้โหลาวาเนี่ยแบบแสงสว่าง
teleport ผมเห็น
โคตรดี
teleport
พี่ฝากของหน่อย
ใครเท
คุณเคครับคุณเคฝากของหน่อยครับ
อะไรเหรอ
พอดีว่าผมจะตายแล้วอยู่ข้างเอาหาย
ไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนล่ะครับ
เมื่อกี้ไม่น่าทีพีมาเลยอ่ะ
ผม TP มาเองอ่ะ
ไปอะ
เอ้ยสร้างตรงนี้เลยเคตามมาตามมา
ตกตกตกใช่ไหม
ใช
ตกใช่ไหม
่
ตรงนี้เลยครับ
<laughs>
สร้างเลยครับ
ว่าละ
คุณกายนะครับ
ผมกำลังจึง คุณกายอยู่ไหน
สร้างตรงนี้เลยครับ อยู่นี่ไอ้สัตว์
ทางนี้เลยเหรอ
มืดแล้วครับสร้างเลยครับ
อยู่นี่ คอหักครับ
เอ้า ตกเห็นไหมเนี่ย
ไม้แปรรูปเอาไว้ทำถ่านนะไม้เนี่ยอย่าเอาแปรรูปให้หมดเลยเดี๋ยวผมมีถ่านเอง
เดี๋ยว ใจ นะ
ให้เอง
ผมมีฐานมะเขือเปราะแปะครับ
กระทอด นาเวน
ว้ายหน้าแว่นว้ายหน้าแว่นว้ายหน้าแว่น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 
เนี่ย
ต้องนางเงือกน้อย
ถามอยากถามคุณกายว่าทำไมคุณกายปัญญาอ่อนอย่างนี้ครับ อย่าลืมแท็กให้คุณกาย จะตก
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
อ่า เดี๋ยวตัวจริงมาดูนี่ชิบหายแน่คุณ ตัวจริงมาหาเขาปัญญาอ่อนอ่ะ
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวตัวจริงมาดูchannel ผมชิบหายเลยนะ
เออชิบหายเลย
channel ดังยังเหอะ
เอาคัด
โอ้ยพอดีคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมไม่ดังไม่ดัง
อาจจะ เผลอกด มาเจอ
ไม่ดัง อยู่ไหน มันมืดแล้ว
ดีนะที่ผมไม่ได้ถ่าย
มืดตึ๊บเลยโอ้มองไม่เห็นหาอะไรเลย ไม่
เนี่ยเหรอบ้าน
ผม
ทำไมมันโอ้โห
ไม่รู้ ไม่รู้ ตากล้องมองเห็นเปล่า
มืดตึบใช่ปะ มืดตึบใช่ปะมืดตึบ
เห็น ไม่มืดไม่มืด
มืดตึบ
ใครปรับวะอย่าปรับดิ
มืดตึบ
จะปรับทำไม
อ่า เดิม
เหมือนเดิมละ
ดักกว่าเดิมอีก <laughs> ซอมบี้ไฟไหม้ ซอมบี้ไฟไหม้
เอ้ยเดี๋ยวผมไปหาหินมาเอง
หาหิน
จะเจอเปล่าไม่รู้นะต้อง
ไม่ทราบว่า อยู่งี้แล้วจะนอนกันยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โหที่แบบโอ้โห
นี่ เฮ้ยจะขุดอะไรทำไม
กว้างใหญ่อะ แบบที่เล็กกว่าห้องแถวผมอีก
อ้าวคุณอยู่ห้องแถวเหรอ
อ่า
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยคุณ
แต่ก่อน
<laughs>
เล็กกว่าห้องแถวบ้านผมอีก
เฮ้ย ผมมีหิน3 อันอ่ะทำไงดีอ่ะ ผมขุดมาไม่ได้เมื่อกี้
คุณมี 64 อันอะ
คุณทำไงก็ได้ให้มันมีไฟอ่ะ แต่ห้ามเสกอ่ะ
อ๋อ ห้ามเสกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมมีวิธีผมมีวิธี
ห้ามกดตอนเช้าด้วย
ไม่รู้อีก
<laughs> รู้ทันรู้
นี่ผมมีวิธีผมมีวิธี
นี่ไงเช้าแล้วไก่กัน
โอ้ย
เช้าแล้วไก่ขัน
อย่าเสกครับ
เฮ้ย
ว่ายละ
แป๊บนึงนะทุกคนมาดูบ้านพวกเราในตอนนี้
เช้าแล้ว
อย่า
อ้าวเฮ้ย
ทุกคนมาดูบ้านพวกเราในตอนนี้
ใครเปิด
ดูประตู
ใครเสก
มีไว้ทำไมไม่รู้
ประตูมันจะมีไว้ทำไม
ไม่รู้
ใครปรับเนี่ยอย่า
ปรับเหมือนเดิม
โอ้โหปรับอยู่เงี้ยมันก็มืดอยู่ตรงเงี้ยเหมือนเดิมอะ
อยากถามว่าคุณกายทำไมคุณกายเขา ขี้โกงอย่างนี้ใช่ไหม
ว่า
คุณกายทำไมคิด
คุณนั่นแหละไม่ใช่คุณกายหรอกคุณนั่นแหละ
คุณกายไม่เห็นนะเนี่ย skin คุณกายเนี่ยเห็นไหม
คุณไอที่ skin คุณกายนี่คือจูเนียร์เกมเมอร์ทีวีนะครับ
อะไรไม่รู้จักใครวะ
โอ้ไม่เคยช่วยกูเลยซอมบี้กูแล้ว
รู้จักดิ ล้อเล่นล้อเล่น
รายการผมเป็นรายการที่ไม่ดังนะครับ
แกจงตายซะซอมบี้ ซอมบี้ตายตายตาย
ใครอยากกินของดีของเด็ดบ้างผมตอนนี้ผม
ไม่แน่ไม่
เฮ้ยใครทำไรใครทำไร
แต่
พี่อย่าดิ
ตาย ตายเอื้อเขาหลบบ้านก่อนโอ้ประตูมีไว้เพื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอาอันนี้เอาชีวิตรอดใน
ใคร
ซอมบี้ซอมบี้
คืนแรกแบบกวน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 นะครับ
ซอมบี้
อ่ะโอ้โอ้โอ้ปิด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 ประตูบ้าน
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเออ
ปิดไปดิ ปิดดิช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทำไมซอมบี้มันเยอะจุงเบย
ปิด
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อย่ามาทุบประตู อย่ามาทุบประตู
ปิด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  ปิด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 
คลิปนี้อาจจะเฟลก็เป็นได้นะครับ
คลิปนี้อาจจะโกงนิดนึงนะเพราะซอมบี้เต็มบ้านนะผม
ปิดเลยปิดปิดปิดจะปิด
มี
มันเข้าโอ้ยเข้ามาแล้ว
ดีด้วยดีด้วยดีด้วยอ้า
ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย
วโอ้โหซอมบี้เพียบเลยเออ
แอะ
รีบมาเลยเกมหมดแหละ ไอ้มัน
ผม
รีบมาเลยอ่ะ
ผมรอดผมรอด
เอ
กูรอด
เอ เอ
เอ้ยเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ
กูรอด กูรอด
ไอ้ไม่ต้องออกมาไม่ต้องเข้ามา อุดอุดอุดไอ้หมดอุดไอ้หมดประตูก็อุดครับ
อุดไว้
มา
เนี่ย
เลย อุด อุด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเฟล นะครับว้า
คลิปเฟลแบบมาฮานะครับไม่มีอะไรมาก
คลิปเฟลแบบฮา ซอมบี้แม่งเต็มบ้านนะเถื่อนเถื่อนเถื่อน
คุณกายคนนี้ก็ขอ
รู้สึก แล้วมีใครเสกมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เหมือนมีใครเสก
ไม่ได้เสก
ไม่รู้ซอมบี้มาโคตรเยอะอะมาได้ไงไม่รู้
มาเฉยเลยอ่ะโอ้โห
เยอะ งงเลยตอนแรกก็
ก็
นับมันแค่ 2-3 ตัวบอบมาเป็นฝูงเลย
ตอนหลังมาเป็นฝูงอ่ะ
เฮ้ยปิดเบยอ่ะ
ผมก็ขอฝาก อะไร คุณกายตัวปลอมขอฝากไป
ฝากถึงแฟนเพลงด้วยนะครับ
แฟนเพลงพ่อ
พี่ขอ แฟนเพลงไง
ก็
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วเราอยู่ในห้องนี้
ผมขอฝากถึงคุณกายตัวจริงด้วยนะครับว่าอย่าทำนิสัยเหมือนผมนะครับ เพราะว่าคุณกายอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เป็นได้ ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ผมก็จะได้ ใครจะเอาเตียงบ้างครับ
รู้สึกแหลกนะ
ไม่ครับ
ใครไปตี creeper วะ
ตีครับเตียง สำหรับ 3
ดูหาเตีย
แพ้เตียงของฉัน เช้าเร็วๆเช้าเร็วๆซอมบี้เอ้ยนอนแม่งเลยนอนไม่ได้แล้วใกล้ monster
มา
พร้อมนะครับถือดาบไว้พร้อม
โอ้ไม่พร้อม
ไม่คิว
อะไรเนี่ยทำไมเป็นดงซอมบี้ไม่ได้เนี่ย
อุดดิ
อู้สองฝั่งเลย
ไม่ ไม่ ไม่
มันมีสองฝั่งเลยอะพี่
ว่า ฝั่งหนึ่ง creeper ฝั่งหนึ่งซอมบี้
โอ้โห
รอดกูรอดกูรอดมันไม่รอดแล้ว เออโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห
เอออ่ะอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจุงเบย
อ่ะ ตายจนได้
โอ้ย
เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
เฮ้ยเหล็ก
ยังจะห่วงเหล็กอีก
ไปเราไป
ไม่
เอา
ทีพีท่านคิลเลอร์บีครับ
ผมตายแล้วครับ ใครก็ได้ TP ผมไปที
ครับตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไว้ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบายครับ ผมมีอะไรจะบอกท่านผู้ชม
เออตาย
ครับบ๊ายบาย
ครับตอนเช้า